กลุ่มบริษัท YLG กลุ่มบริษัทที่มีชื่อเสียงในธุรกิจทองคำที่เริ่มต้นอย่างมั่นคงจากบริษัท YOO LIM GOLD แฟคทอรี่จำกัด ผู้นำธุรกิจในด้านการผลิตและส่งออกเครื่องประดับที่ทำจากทองคำและเพชรพลอยแท้ ประสบความสำเร็จจนได้รับการยอมรับจากนานาประเทศทั่วโลกอย่างยาวนานมากว่า 20 ปี และด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่เล็งเห็นว่าความต้องการทองคำแท่งในตลาดเพื่อการซื้อขายในประเทศเพื่อการผลิตอัญมณีและเครื่องประดับ และการลงทุนนั้นจะได้รับความสนใจและขยายตัวอย่างมากในอนาคตจึงได้ก่อตั้งบริษัท YLG Bullion International จำกัดในปีพุทธศักราช 2546 เพื่อนำเข้าและซื้อขายทองคำแท่ง 99.99% ที่ได้รับการรับรองจาก LBMA London Bullion Market Association ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลก เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตเครื่องประดับอัญมณี ร้านค้าทองคำทั่วประเทศ รวมถึงนักลงทุนที่สนใจ จนกระทั่งปัจจุบันเป็นผู้นำเข้าและส่งออกทองคำแท่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
บริษัท YLG Group เป็นบริษัทซึ่งผลิตอัญมณีเพื่อการส่งออก มีประสบการณ์ในการทำงานมาเกิน 20 ปี แต่ด้วยความที่เรา Import ทองคำเข้ามาเพื่อผลิตในการส่งออกเอง เราก็เห็นโอกาสในการที่จะเปิดตลาดอีกตลาดหนึ่งเพื่อนำทองคำแท่งมาขายในประเทศ แล้วก็เพื่อส่งให้กับพวกร้านค้าจิวเวลรี่ที่ผลิตเพื่อการส่งออก อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ YLG Bullion ซึ่งเราเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบัน YLG Bullion เป็นบริษัทซึ่งนำเข้าทองคำแท่งที่ได้มาตรฐาน LBMA London Bullion Market Association ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวที่ทั่วโลกรับรอง สินค้าที่นำมาจาก YLG คุณสามารถไปขายได้ตรงต่างประเทศด้วยราคาของมันเองไม่มีการ discount ด้วยความที่ YLG BULLION เนี่ยประกอบธุรกิจกับ Bullion Bank ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นซีกของยุโรป เอเชีย อเมริกา หรือแม้กระทั่งออสเตรเลีย นี่เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ YLG BULLION สามารถที่จะรู้แนวโน้มของตลาดได้อย่างใกล้ชิดว่าแต่ละตลาดมีมุมมองยังไง มีแนวโน้มไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลงซีกยุโรปหรือเอเชีย activity ของแต่ละซีกจะต่างกัน อันนี้เป็นจุดเด่นๆที่ YLG สามารถที่จะให้ 1 สินค้าที่มีคุณภาพ 2 ข้อมูลที่แม่นยำและฉับไวค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นในการขยายบริการเพื่อรองรับความต้องการด้านการลงทุนทองคำอย่างเต็มรูปแบบและครบวงจรมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการก่อตั้งบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดขึ้นเมื่อปี 2553 เพื่อเป็นตัวแทนซื้อขายสัญญาทองคำล่วงหน้าหรือ Gold Futures ในตลาดตราสารอนุพันธ์หรือ TFEX ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นการขยายโอกาสในการดำเนินธุรกิจด้านทองคำให้กับกลุ่ม YLG เพื่อตอบสนองความต้องการลงทุนในปัจจุบันให้กับลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพในลักษณะ One Stop Solution for Gold Trading and Investment
เมื่อนักลงทุนนะคะก้าวเข้ามาที่ YLG เองตัวนักลงทุนก็จะได้รับบริการที่ครบวงจรนะคะ กลุ่ม YLG ของเราเองก็มีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำแนะนำทางด้านการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในทองคำแท่ง 99.99 การลงทุนในทองคำ 96.5 โลหะเงินนะคะ 99.99 หรือแม้กระทั่งการลงทุนในตลาดอนุพันธ์ ไม่ว่าจะเป็น Gold Futures เองก็ตาม หรือแม้แต่ตัว Silver Futures เองก็ตาม นอกจากนี้นะคะทาง YLG เองก็ยังมีโปรแกรมออมทองสำหรับนักลงทุนที่ต้องการจะสะสมทองคำนะคะทุกๆเดือน เราเชื่อว่านะคะถ้านักลงทุนก้าวเข้ามาที่ YLG ทาง YLG เองจะสามารถสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในด้านบริการหรือผลกำไรที่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับนักลงทุนค่ะ
นอกจากนี้กลุ่มบริษัท YLG ได้พัฒนาบริการที่ทันสมัย ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ เพียงคลิกไปที่ www.ylgbullion.com ลูกค้าสามารถรับรู้และเข้าถึงราคา Real Time Live Spot Gold เกาะติดสภาวะราคาทองคำตลาดโลก บทวิเคราะห์การตลาดและการลงทุน ซึ่งอัปเดตให้ลูกค้าถึง 3 ครั้งต่อวัน รวมถึง Analyst on Air บทวิเคราะห์เสียงประจำวัน ตลอดจนข้อมูลข่าวสารที่สำคัญที่เป็นประโยชน์เพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างรวดเร็ว ฉับไว ทันท่วงที และแม่นยำ ขณะเดียวกันยังสามารถซื้อขาย Gold Future ออนไลน์และทองคำแท่งออนไลน์ได้เช่นกัน และทันยุคสมัยกับการบริการ iPhone Application ที่สามารถอัปเดตราคาทองคำเรียลไทม์และซื้อขาย Gold Futures ตลอดจนการบริการ mobile web สามารถดูราคาทองคำผ่านมือถือเพียงเข้าไปที่ m.ylgbullion.com เพียงเท่านี้โลกแห่งการลงทุนที่กว้างใหญ่ถูกย่อและนำมาไว้สร้างโอกาสทำกำไรให้ทุกคนในทุกที่และทุกเวลา และสะดวกไปกับบริการ Night Trade YLG เป็นโบรกเกอร์ทองคำรายแรกที่ทำการซื้อขายทองคำแท่งได้ถึงตี 2จากเดิมที่เปิดถึงเที่ยงคืนเพื่อรักษาผลประโยชน์ในการทำกำไรของลูกค้า ที่มากไปกว่านั้นลูกค้าได้อุ่นใจในการซื้อขายซึ่งไม่จำเป็นต้องเก็บรักษาทองคำด้วยตัวเอง มีบริการรับฝากทองคำแท่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และที่ง่ายไปกว่านั้น ลูกค้าสามารถชำระเงินโดยไม่จำเป็นที่จะต้องนำเงินจำนวนมากพกติดตัวขณะเดินทาง โดยซื้อทองชำระด้วย YLG Easy Card บัตรเดบิตแทนเงินสดที่เพิ่มความสะดวกและรวดเร็วในการให้บริการ นับได้ว่ากลุ่มบริษัท YLG ถือเป็นกลุ่มบริษัทที่ให้บริการด้านธุรกิจทองคำที่มีชื่อเสียงและได้รับความเชื่อถือด้วยปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็น ประสบการณ์อันยาวนานในการซื้อขายทองคำแท่งส่งผลให้มีความรู้และความเข้าใจความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเป็นอย่างดี มีทีมงานมืออาชีพด้านการลงทุนที่พร้อมให้คำปรึกษาด้านการลงทุนทองคำแท่งและ Gold Futures และแนวโน้มตลาด รวมทั้งการบริการข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำที่ครบถ้วน รวดเร็วและชัดเจนเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ที่ทันสมัยรวมทั้งการดำเนินธุรกิจที่โปร่งใส
YLG เรามุ่งมั่นนะคะที่จะเป็นผู้นำทางด้านทองคำแท่งในทวีปเอเชียนะคะพร้อมทั้งนี้นะคะเราก็ได้เน้นในเรื่องของการให้บริการที่เป็นเลิศนะคะสินค้าทองคำที่มีคุณภาพพร้อมกับความโปร่งใสไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินเองก็ตามหรือว่าในด้านการบริการเองก็ตามนะคะเราเชื่อว่าการให้บริการที่เป็นเลิศและความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าคือจุดมุ่งหมายของเราค่ะ
วันนี้กลุ่มบริษัท YLG ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจมอบความมั่นคงทางการเงินและความมั่นใจในบริการให้กับลูกค้าและนักลงทุนเพื่อผลตอบแทนและความพอใจสูงสุดซึ่งคุณได้มากกว่าที่ YLG